หนูอะไรอย่างเงี้ยมันมันหนูว่ามันไม่มันไม่ถูกต้องแม่แม่ช่วยหนูกรี๊ดหน่อย
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว
เม็ดเดียวอ่ะ ห้าเจ็ดมึง ห้าเจ็ดตรงๆอ่ะ
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
ซื้อเยอะมากซื้อตั้งแต่แบบซื้อนานมาก
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
เอาอีกแล้วอีกแล้
แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลหมายเลขไปใส่รวมไว้
ว กรีดไม่กรีดห้ามกรีดสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่กรีดวิ่งไง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเรียนให้ทราบว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของสำนักงานดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันโควิด
แม่ ฉันซื้อนานแล้วนะ
สิบเก้า ของรัฐบาลและจังหวัดนนทบุรีอย่างเคร่งครัดด้วยการทำความสะอาดสถานที่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและแอลกอฮอล์มีการตรวจวัดอุณหภูมิคณะกรรมการออกรางวัล
ห้า ไม่กรีดไม่กรีดสัญญาไว้แล้วจะไม่กรีดบอกให้เอฟ
บุคลากร สื่อมวลชน
ซี ช่วยกรีด
และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล
ฮะ ห้าบอกแล้วห้าห้าเจ็ดโล แม่ กูสัญญาไปแล้ว
และในปีพ.ศ.
เอฟซีบอกว่าแม่อย่ากรีดนะถ้าเข้าแม่ห้ามกรีด
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์เป็นองค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรม
มันบอกห้ามกรีดก็คือจะไม่กรีดอ่ะ
ส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมเป็นที่ยอมรับของประชาชนค่ะ
แม่ แม่ จะไม่กรีดไม่กรีดนะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการ ทุจริตแห่งชาตินายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขห้า
ไม่กรีดไม่กรีด
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่น
อืมอืมอืม เอออะโอเครู้เรื่องจ้ะ ไหนโอ้ยแค่นี้ก็รู้ล่ามากฮอดแล้ว เออ เอออะ ซื้อไว้นานมาก ฉันบอกแล้วหนูเป็นคนแรกที่หนูให้เลขหนูเพราะฉะนั้นแล้วหนูได้อยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัว ใครไวใครได้ว้า ไม่กรีดไม่กรีด ไม่กรีดอะแม่ไม่กรีด ไม่กรีดไม่กรีดห้ามกรีด อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแพรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ กันทั้งหกหลักค่ะ
นะโม ล่างรอดแล้วฉัน
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อ่าพร้อมแล้วค่ะพร้อมรวยค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ฟังฟังดอกฟัง
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก
อะไรวะหนึ่งหนึ่งอะไรวะ อะไรวะ
ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่ง ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหก
ถูกหกหนึ่ง กูถูกแป๊บนึงมือมือสั่น
หนึ่งโดยที่รางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
กูถูกเมื่อเช้ากูไปเล่น มันนี่เคมันเชี่ยอ๋อ
สามศูนย์ขออภัยค่ะศูนย์สามสองเจ็ดหกศูนย์ ศูนย์สามสองเจ็ดหกศูนย์และศูนย์สามสองเจ็ดหกสอง
กูให้ดูอีดอก
ศูนย์สามสองเจ็ดหกสอง
อุ้ยสัญญาว่าจะไม่กรีดหลุดกรีดมาเลยอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง่
นี
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
หกหนึ่ง เออ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
หก หกห้า
รางวัลที่หนึ่ง
สามหมื่น
ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่ง
หกวิ่ง ปิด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  ตบมือค่ะ แค่ล่างพอหัวนี้ล่างก็รอดตบมือค่ะแม่ จอมือค่ะ ห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ดค่ะตบมือค่ะแม่ค่ะ จอมือ จอมือค่ะ จอมือค่ะแม่ จอมือค่ะ มันจะมีแบบว่าหกหนึ่งจะถูกรางวัลที่หนึ่งมึงเอ้ย มันออกอะไรนะ ศูนย์สามสองว้ายสามสองไปอยู่หน้านะศูนย์สามสองนะศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่ง อ่ะ ไข่